สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่เกี่ยวเนื่องมาถึงวงการกีฬาไทยของเรามาฝากกันดังเช่นเคย โดยในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมุมมองของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนาม หลังจากที่หนึ่งในนักเตะระดับสตาร์ของทัพดาวทองอย่างเหงียนฮวงดึก ได้ออกมากล่าวในงานเปิดตัวแบรนด์กีฬาของตนเองที่ชื่อว่าวิก้าว่า ตัวของเขานั้น พร้อมแล้วที่จะออกไปค้าแข้งในต่างแดนกับลีกที่ใหญ่กว่า เช่นเดียวกับวานตวน กงเฟือง และก็กวงไฮ โดยฮวงดึกนั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะชาวเวียดนามที่แฟนฟุตบอลชาวไทยของเราหลายๆ คนติดใจในฝีเท้าแล้วก็อยากเห็นเขามาเล่นในไทยลีก ซึ่งที่ผ่านมาสโมสรในไทยอย่าง BG ปทุมเองก็เคยออกมาเปิดเผยในไลฟ์ของสโมสรว่า เคยสนใจที่จะคว้าตัวมิดฟิลด์รายนี้มาร่วมทีมแบบซื้อขาดเมื่อปีก่อน แต่ว่าได้รับการปฏิเสธจากสโมสรเวียดเทลที่เป็นต้นสังกัดของเขาทำให้เจ้าตัวยังคงต้องเล่นอยู่ในวีลีกต่อไป แต่จากการที่เขาได้ออกมาแสดงเจตจำนงถึงความต้องการที่จะไปค้าแข้งในต่างแดนในครั้งนี้ ก็ได้ทำให้เขาได้รับแรงสนับสนุนจากแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามกันอย่างมากมายในมุมมองที่มันแตกต่างออกไป โดยมีหลายคนอยากเห็นเขาไปเล่นในลีกระดับเอเชียอย่างเจลีกกับเคลีกและก็มีอีกหลายคนที่มองว่าเขาควรจะมาเล่นในไทยลีกของเราเพื่อโอกาสในการลงสนาม แต่ทว่าในส่วนของลีกยุโรปนั้น กลับเป็นปลายทางที่แฟนบอลชาวเวียดนามส่วนใหญ่ ดูจะไม่ต้องการให้นักเตะของพวกเขาเลือกเดินทางไปกันอีกแล้ว ซึ่งตรงนี้พวกเขาได้มีคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้กันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยแฟนบอลคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ว่า จะไปต่างแดนเพื่อไปนั่งในที่นั่ง VIP และดูคนอื่นเล่นฟุตบอลนะเหรอ นาทีที่ 90 บวกถึงจะมีโอกาสได้ลงสนาม ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเตือนด้วยว่า เขาควรที่จะถามกวงไฮดูก่อนไหม แล้วค่อยคิดไปต่างประเทศ แต่ว่าจากตรงนี้ชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มองว่าฮวงดึกเนี่ยมีร่างกายที่เหนือกว่าชนาธิปที่ไปเล่นในต่างแดนแล้วประสบความสำเร็จซะอีก แล้วทำไมฮวงดึกถึงจะไปบ้างไม่ได้ ในขณะที่คนต่อมาก็มีความคิดเห็นด้วยว่าฮวงดึกนั้นคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในเวียดนามแล้วในตอนนี้ เขาจึงควรเลือกไปเล่นในประเทศไทย เกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่น ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงความเห็นด้วยถึงความต้องการในการไปค้าแข้งในต่างแดนของเขาด้วยว่า เห็นด้วยเลยฮวงดึกนั้นมีทั้ง skill แล้วก็ความแข็งแรงทางด้านร่างกายที่มันโอเค เขาสามารถพูดได้ว่าเป็นผู้เล่นระดับท็อปในเวียดนาม การออกไปเล่นในลีกของญี่ปุ่นและก็เกาหลีมันจึงเหมาะสม ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกึ่งเรียกร้องต่อไปด้วยว่า ไปที่เจลีกเถอะเพื่อที่จะได้ลงแข่งขันอย่างชนาธิป ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า เขาควรไปที่เจลีก เขาคือมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของ Vietnam ในปัจจุบันแล้ว แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งไว้นิดนึงว่า ผมน่ะจำได้ว่าเมื่อตอนที่กวงไฮไปต่างแดน หลายคนก็พูดกันอย่างนี้เช่นกันนะ ส่วนคนต่อมาก็มองถึงโอกาสในการได้ลงเล่นแล้วก็ประสบความสำเร็จของเหงียนฮวงดึกถ้าไปเจลีกว่า วาลัมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เติบโตในประเทศรัสเซีย เปล่งประกายจากวีลีกก่อนที่จะได้ไปสู่ไทยลีก แต่สำหรับเจลีกเขาก็ยังไม่มีที่นั่งในม้านั่งสำรองเลย ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองต่อไปด้วยว่า ไปที่ไทยเนี่ยจะได้ลงเล่นแน่ แต่ที่ญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้มันไม่แน่เหมือนกัน แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ก็แค่ต้องไปให้ได้รู้ก่อนเพื่อเห็นว่าตัวคุณนั้นอยู่ตรงจุดไหน ถ้าเอาแต่กลัวความล้มเหลวแล้วจะสามารถมีแรงจูงใจไปสู่อีกระดับหนึ่งได้อย่างไร ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวไปอีกด้วยว่า รีบไปซะเถอะ ถ้าคุณยังลงเล่นอยู่ในลีกแห่งศิลปะการต่อสู้ต่อไปแบบนี้ สักวันหนึ่งขาของคุณอาจที่จะต้องหัก ซึ่งที่เขากล่าวแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าฮวงดึกนั้นเพิ่งจะโดนเสียบหนักจนได้รับบาดเจ็บในเกมวีลีกนัดล่าสุด จนกลายเป็นประเด็นที่ตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในวงการฟุตบอล Vietnam ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาครับ ซึ่งคนต่อมาก็จึงได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ผู้เล่น Vietnam ส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีความเป็นมืออาชีพแล้วก็ขาดจรรยาบรรณพวกเขาควรที่จะต้องไปที่ประเทศไทยเพื่อที่จะได้เรียนรู้ให้กลายเป็นผู้เป็นคน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงการที่จะไปเล่นในต่างแดนของฮวงดึกว่า ไทยเกาหลีและก็ญี่ปุ่นนั้นดีที่สุดแล้วที่จะไป อย่าได้ไปลีกยุโรปกันอีกเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงความเห็นด้วยถึงเรื่องนี้ว่า ผมเองก็คิดเช่นเดียวกัน ถ้าไปยุโรปมันจะต้องเป็นเหมือนกับกวงไฮซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองถึงเรื่องนี้ต่อไปว่าฮวงดึกเนี่ยควรที่จะไปในเจลีก2ซะก่อน เพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวแล้วค่อยคิดไปไกลขึ้น ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่าฮวงดึกเนี่ยควรที่จะเริ่มต้นจากลีกระดับกลางอย่างไทยลีกก่อนนะ เพราะเมื่อผู้เล่น Vietnam ไม่ได้ไปต่างแดนตั้งแต่วัยเด็ก มันก็จะยากในเรื่องของการปรับตัว เขาจึงควรไปที่ประเทศไทยก่อนเพื่อที่จะค่อยๆ คุ้นเคยกับจังหวะชีวิตในรูปแบบใหม่ แล้วจากนั้นเขาจึงค่อยๆ ผ่านต่อไปสู่ลีกสูงกว่าอย่างเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่น ผมคิดว่ามันจะโอเคที่เขาจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่าง Chanathip หรือว่าธีราทรแต่ในตอนนี้ถึงแม้ฮวงดึกนั้นจะเก่ง แต่ในปีที่ผ่านมาเขาเองก็ได้เปิดเผยให้เห็นถึงจุดอ่อนอย่างมากมายที่สภาพแวดล้อมในวีลีกมันไม่สามารถช่วยแก้ไขสิ่งเหล่านี้ให้กับเขาได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ว่า ถ้าคุณเลือกไปลีกที่มันเหมาะสม คุณก็มีศักยภาพเพียงพอที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ จงอย่าใส่เสื้อที่มันใหญ่เกินตัว และเลือกตัวที่มันใช่ อาชีพของคุณมันก็จะสามารถพุ่งขึ้นได้ในทันที พยายามให้เต็มที่นะ ซึ่งคนต่อมานี่ได้มองต่อไปว่า เขาจะสามารถออกไปเล่นในลีกของไทยได้ แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลี เขาจะสามารถเล่นได้แค่ในระดับลีก 2 หรือว่าลีก 3 เท่านั้น ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็จึงได้มาคอมเมนต์เรียกร้องว่า ได้โปรดไปที่ Thailand เถอะ แต่ว่าจากตรงนี้ชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มองต่อไปว่า มันก็ต้องไปลองพยายามในประเทศญี่ปุ่นให้ได้อย่างเต็มที่ซะก่อน ถ้าเขาไม่สามารถทำมันได้ก็ค่อยกลับมาที่ประเทศไทย แต่ถ้ามันก็ยังไม่ดีก็ค่อยกลับมาที่เวียดเทลในภายหลัง แต่จงอย่าได้ไปที่ทวีปยุโรปเลย แต่อย่างไรก็ตามก็ได้มีชาวเวียดนามคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ถึงเขาด้วยความรู้สึกที่ไม่มั่นใจในศักยภาพของเขาสักเท่าไหร่นักกับการไปเล่นในต่างแดนว่า ส่วนตัวแล้วคิดว่าระดับของเขายังไม่แก่กล้าพอที่จะไปเล่นในต่างแดนหรอก สโมสรในต่างแดนซื้อนักเตะต่างชาติเพื่อไปช่วยยกระดับในลีกท้องถิ่นได้ ไม่ใช่ผู้เล่นต่างชาติที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าพวกเขา ดังนั้นไม่ว่าญี่ปุ่นหรือเกาหลีก็อย่าได้มีภาพลวงตากันไปเลย ถึงแม้เขาจะมีความแข็งแกร่ง แต่ก็จะต้องผิดหวังอย่างกวงไฮที่ในตอนนี้ต้องเล่นในลีกระดับ 5 เมื่อการเล่นในลีกระดับ 2 มันก็ไม่ใช่สำหรับเขาอีกต่อไปแล้ว ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ จึงได้มาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้แบบกึ่งแนะนำกึ่งเรียกร้องว่า จงออกไปที่ประเทศไทยซะเถอะ อย่าได้ไปที่ญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าที่อื่นๆเลย เพราะที่เหล่านั้นมันจะทำให้เขาต้องถูกทอดทิ้ง มีกระจกกี่บานแล้วล่ะที่คุณสามารถส่องดูได้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามที่มีต่อประเด็นนี้ที่เป็นเกร็ดลูกหนังเล็กๆน้อยๆที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งเราก็ต้องรอติดตามกันดูครับว่า หลังจากศึกวีลีกในฤดูกาล 2023 นี้จบลงแล้ว เจ้าตัวจะมีโอกาสได้ไปค้าแข้งในต่างแดนเลยหรือไม่ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่า เมื่อเจ้าตัวได้ออกมาพูดกันแบบนี้แล้วเนี่ย อาจจะมีบางทีมในไทยลีกที่กลับไปพุ่งความสนใจไปที่เขาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ แต่สำหรับในคลิปนี้ก็คงจะมีเรื่องราวที่เก็บมาเล่าสู่กันฟังแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลหน้าตรงจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ